ได้จ้า กินข้าวนำกันได้จ้า นี่ได้แกงปลาใส่หน่อไม้ส้มนะจ้า แกงปลาช่อนเนาะจ้า แกงปลาค่อบ้านเฮานั่นแหละจ้า นี่ นี่ แซ่บๆ นำกันได้จ้าเด้อ นี่จ้า แม่กำลังกิน กินข้าวกับแกงปลาใส่หน่อไม้ดองนะจ้า หน่อไม้ดองแม่เฮ็ดนั่นแหละเนาะจ้า หน่อไม้ดองสับเนาะ แกงใส่ปลาก็แซ่บเนาะ นี่ค่ะ นี่จ้า กินนำกันได้จ้า มีตอนปลาเนาะจ้ะ คุยตอนปลาก่อนเนาะจ้ะ นี่ นี่ คำข้าวแม่ มานำกันได้จ้า กินแซ่บๆ โอ้ย แซ่บนะจ้า ซดน้ำจักหน่อยก่อนจ้า ซดน้ำเนาะจ้าเนาะ โอ้ย แซ่บฮ้อนๆ แซ่บแซ่บแซ่บ ปะโถ ปะโถ มาจ้า มา มา แซ่บๆ จ้า